สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าถ่าน 18650 นะครับ หรือเป็นลิเธียมไอออนนั่นเองนะครับ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ มี 2 ตัวเดี๋ยวผมจะมาทำการวัด แบต ชุดนี้ให้ดูว่าแกะออกมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ แกะออกมาแล้ว ยังใช้การได้ไหมนะครับ หรือดูยังไงจะใช้ได้หรือไม่ได้ทดสอบยังไง นะครับ ในส่วนของ ความต้านทานภายในหรือเบื้องต้นนะที่วัดโวลต์ก่อนนะครับ วัดโวลต์ผมก็ วัดไปแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่1นะครับ 1.3 โวลต์นะครับ ตัวนี้ ที่ 1 ถึง 1.3 โวลต์นะครับ แต่ละเซลล์ไม่เท่ากันนะครับ ก็มีเท่าๆกันบ้าง ตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็มีทั้ง 1 แล้วก็ 1.3 นะครับ ตัวนี้ ตัวสีเขียวนี่ครับ สีเขียวนี่เป็น ของค่ายนี้นะครับ ของค่ายนี้ นะสีเขียวเป็น Samsung SDI นะครับ สีเขียว ส่วนสีนี้ไม่รู้ของค่ายไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดู ว่ายังใช้การได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ 1 โวลต์นะ 1 โวลต์กว่าๆเอง ตอนนี้ผมก็ทำการ ชาร์จเข้าไปแล้วนะครับ ชาร์จด้วย iMac B6AC นะครับ ชาร์จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็วัดโวลต์ให้ดูนะครับ วัดโวลต์ให้ดูทีหนึ่ง ผมชาร์จทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ตัวนี้ แรงดันของแบตเตอรี่น่าจะกลับมาที่ในส่วนของ แรงดันปกติแล้วนะครับแรงดันปกติตัวนี้อยู่ที่ 4 นะครับ .0 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ตัวสีเขียวนี้อยู่ที่ 4.1 นะครับ ตัวสีเขียวนี่ชาร์จทีหลังนะครับผมใช้วิธีการเอาใส่ใน ราง นะครับราง power bank ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ทีละ 6 ก้อนนะครับ 6 ก้อนแล้วก็ใช้ตัวนี้ชาร์จนะครับ เป็นชาร์จขนานไปเลยนะครับ ชาร์จแบบ 1S นะครับ ชาร์จที่ 5 แอมป์ก็ทิ้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ 4.1 ตัวนี้ก็ 4.0 นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ถึงแรงดันปกตินะครับ ก็ยังสูงอยู่ ก็เขาจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อกลับมาสู่แรงดันปกติของเขานะครับ แรงดันใช้งานนะครับ เป็น normal voltage นะครับ เดี๋ยวผมจะวัด โวลต์ให้ดูแล้วนะ วัดโวลต์ให้ดูแล้ว ตัวนี้ค่าความต้านทานภายในผมวัดแล้วนะครับ ตัวนี้ใกล้เคียงกัน เพราะว่าเป็นแบตชุดที่อยู่ด้วยกัน นะครับ ใกล้เคียงกันหมดนะครับ ตัวนี้วัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดกระแสให้ดูดีกว่านะครับ ตัวนี้ กระแสให้ดูดีกว่าว่า เจ้าถ่านนี้ในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชุดนี้ ยังจ่ายกระแสได้ไหม ถ้ายังจ่ายกระแสได้สูง แสดงว่ายังใช้การได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า short circuit จะสูงแค่ไหนครับ ตัวความจุนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ไซส์ 18650 เนี่ยจะมีตั้งแต่ 2,000 มิลลิแอมหรือ 2 แอมป์นะครับถึง 3 แอมป์นะครับนิดๆนะตอนนี้แล้วแต่ค่ายแล้วแต่แบรนด์นะครับ ก็ ค่ายดีๆหน่อยของแท้ๆก็จ่ายกระแสได้สูง รองรับการชาร์จที่สูงนะครับ แล้วก็มีการจ่ายกระแสที่รุนแรงนะครับแรงมาก ตอนนี้อาจจะจ่ายกระแสได้ถึง 4C หรือ 5C นะครับก็คือความจุมากกว่าความจุของเขานะครับ ได้เป็น normal นะครับเป็นการใช้งานปกติอาจจะได้ถึง 4C หรือ 5C ส่วน peak ก็อาจจะมีนะครับมีถึง 10C ได้นะ peak แต่ก็การ peak ก็ไม่ใช่การใช้งานต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน2ค่ายนี้เดี๋ยววัด อย่างละก้อนก็ได้ครับเพราะว่า ตัวนี้ก็คล้ายๆเท่าๆกันนะครับแบบแต่ละเซลล์ที่วัดออกมาแล้วนะครับ ความต้านทานภายในเท่าๆกันแล้วก็โวลต์แต่ละตัวก็มีค่าเท่าๆกันพอชาร์จเสร็จเดี๋ยวจะลองวัดให้ดูว่า2ค่ายนี้ นะครับเป็นยังไงส่วนแรงดันนะครับใกล้เคียงนะตัวนี้ก็ 4.0 ตัวนี้ 4.0 ตัวนี้ 4.1 นะครับเดี๋ยวจะวัดกระแสให้ดู นะครับโดยใช้เป็น clamp meter นะครับตัวนี้ เราก็ตั้งมาที่ย่านนะครับ ย่านวัดก็คือ MDC นะครับนี่สัญลักษณ์ตรงนี้เป็น MDC นะ แล้วก็ทำการ set zero นะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็จะทำการเอาสายไฟ มา1เส้นนะครับสายค่อนข้างใหญ่หน่อยก็จะดี นะครับผมใช้สายน่าจะเป็นเบอร์4นะครับเป็นสาย เบอร์4 square mil นะครับตัวนี้ สายใหญ่น่าจะดีนะครับสายเล็กเดี๋ยวร้อนแล้วก็ รุนแรงนะครับก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับพอดูกระแสแล้วก็โอเคก็จะปล่อยนะครับ ผมถอดสายออกก่อนนะครับสักครู่ ปึ๊บ ตัวนี้ขยับออกก่อนนะ โอเคให้เหลือแต่ตัวนี้นะครับผมก็ทำการ คล้องแอมนะครับคล้องสายไว้นี่เส้นเดียวนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมคล้องใหม่สักครู่นะครับ เป็นการ short circuit เลยว่ายังจ่ายกระแสได้แรงหรือไม่นะครับมาลองดูกัน นะครับหรือว่าใครจะใช้วิธีนี้เป็นการ cut แบตก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้โวลต์ต่ำผมก็เลยทำการชาร์จไปก่อนแล้วนะครับชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับแต่ละเซลล์เนาะ จะใช้วิธีการจิ้มนะครับ short circuit ไปเลยนะครับ ก็จิ้มเลยนะครับ ตัวนี้ก็แตะสังเกตที่ตัวเลขนะครับปึ๊บ โอ้32 แอมป์นะครับดูทันไหมครับ ปล่อยไว้ไม่นานนะครับร้อนนะครับ32 แอมป์ ถือว่าจ่ายแรงนะครับจ่ายแรงทีเดียวเลยนะ32 แอมป์นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ ผมขอกดฝั่งนี้ไว้ก่อน นะครับกดไว้ให้แน่นๆก่อนเนาะ ดูอีกทีครับปึ๊บ โอ้ 40 แอมป์นะครับเมื่อกี้ นะครับ กดดีๆสัมผัสไปหน้าสัมผัสดีๆนะครับ เต็มๆอย่างเงี้ย 40 แอมป์นะครับ จ่ายพีคได้ถึง 40 แอมป์นะครับ ตัวนี้ เนาะ ตัวนี้สีแดงนะครับ ดูอีกก้อนหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเจ้าค่ายนี้ นะครับ กดไว้ดีๆเลยนะครับ ถ้ากดแน่นหน้าสัมผัสดีๆ ก็อาจจะให้การนำกระแสไฟฟ้าที่ดี นะครับลองดูนะครับ ปึ๊บ จิ้มครับ ปึ๊บโอ้37 แอมป์ นะครับ นี่ 37 แอมป์นะครับ ยังแรงอยู่นะ ยังแรงอยู่นะครับ ตัวนี้ อุ่นเลยนะครับ อุ่นเลยนะ ก็ test เฉยๆนะครับ ชั่วขณะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ไม่ควรทำนานๆนะครับ จิ้มพอดู กระแสก็พอนะครับ ไม่ต้องจิ้มนานนี้ให้แบตอุ่นเลยครับ แบตอุ่นเลยเพราะว่าจ่ายกระแสแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูค่ายนี้กันดีกว่าเนาะ ดูค่ายนี้ด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับ ผมจะวัดแบบ จิ้มเลยนะครับ 1 2 3 อึ๊บโอ้โห 42 แอมป์นะครับ ร้อนฉี่เลยนะครับ ร้อนฉี่เลย test นานไม่ได้นะครับ วิธีนี้ก็ระวังด้วยเรื่องความร้อนนะครับ test แป๊บเดียวก็พอนะครับไอ้ก้อนหนึ่งพอนะครับ โอเค โอเคครับ ดูนะครับ 1 2 โอ้โห 39 แอมป์นะครับ แรงแรงครับ แรง ดูอีกทีครับ ดูอีกที อีกสักก้อนหนึ่งแล้วกันนะ แต่ผมวัดค่าแล้วนะครับ เบื้องต้นก็มีค่าใกล้เคียงกันนะครับ อีกสักก้อนหนึ่งดีกว่าเนาะอีกทีครับ 1 2 ปึ๊บ โอ้โห 36 แอมป์นะครับ ก็ ถือว่าแรงทีเดียวเนาะ 30-40 แอมป์ ก็ถือว่ายังใช้การได้อยู่นะครับ ค่าการจ่ายกระแสสูงมากนะครับ เจ้าตัวนี้นะถ่านแรงมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้กับ อุปกรณ์ที่เป็นรถไฟฟ้าได้นะครับ พวกนี้เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะไปใส่พวก นะครับ ไฟฉายใส่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ได้ จริงจังกับการไปใช้งานมาก แต่ว่าผมก็ใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใช้งานดู นะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ตัวเจ้าตัว นี้นะครับ สว่านเล็กไฟฟ้าก้อนนี้ของเดิมใช้เป็นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ AA 800 นะครับ 1.2 โวลต์ DC 800 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้คูณกันก็จะเป็น 4.8 โวลต์นะครับ 4.8 โวลต์ ก็มาใช้ตัวนี้นะครับ 3.7 1 เซลล์ก็พอ นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ตรงนี้ผมก็เตรียมช่องไว้แล้วนะครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้พอดี ก็เป็น 3.7 หรือ 4 โวลต์นั่นเองนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับโวลต์อาจจะต่ำรอบอาจจะตกลงนิดหน่อยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดดู ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณเดิมเลยนะครับ นะครับความเร็วประมาณเท่าเดิมก็ใช้ได้นะครับ1ก้อน แรงกว่าตัวนี้อีกนะครับตัวนี้4ก้อนอยู่ที่ อนุกรมกันหมดนะครับ อนุกรมหมดนะครับแล้วก็ขั้วใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้แค่ 4.8 โวลต์นะครับแล้วก็ที่ 0.8 แอมป์นะ ตัวนี้ผมว่าก็น่าจะมี 3.7 โวลต์ 2.6 แอมป์ได้ถึง 3 แอมป์นะครับตัวนี้เนาะถึง 3 แอมป์นะครับ แต่ดูเหมือนมีตัวหนังสืออยู่นะครับ ข้างในผมก็ ดู อ๋อไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับเขียนไว้ตรงนี้ว่าเป็น18650นะครับ A number 5A นะครับตัวนี้ ของ Sanyo นะครับตัวนี้ของ Sanyo นะครับตัวนี้ของ Sanyo นะ Sanyo ตัวนี้ Samsung SDI นะครับถือว่าดีอยู่นะก็ยังดีทั้งคู่เลยนะครับยังใช้ อาจจะไม่ได้ดี 100% เหมือนของใหม่นะครับแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับใช้คำว่าใช้งานได้แล้วกันเนาะตัวนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการชาร์จ ไว้ก่อนที่จะนำไปใช้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีการ ดิสชาร์จโดยวิธีการทดสอบ กระแสไปนะครับเดี๋ยวผม ชาร์จไว้ดีกว่าเนาะนะครับชาร์จไว้ โอเคครับในคลิปนี้ก็ นะครับ เอาการทดสอบนะครับเจ้า 18650 มาให้ดู นะครับเป็นการทดสอบว่ายังใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ ก็ข้อมูลก็ครบยังไม่ครบถ้วนนะครับก็ ลองทดสอบนะครับกันดูอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่จะเลือกจะหาไปใช้งานนะครับ แบบจริงจังนะครับกับแบตเก่าโน้ตบุ๊กนะครับ พวกนี้ก็ยังใช้งานพอใช้งานได้นะครับ ลองดูนะครับส่วนผมก็ทดสอบในส่วนนี้ให้ดูเบื้องต้นนะครับว่า สำหรับใครที่จะนำแบตพวกนี้ไปใช้ประโยชน์ก็ลองวัดค่าดูนะครับ ตั้งแต่ค่าที่นำมาตอนแรกนะวัดความต้านทานได้เท่าไหร่วัด แรงดันได้เท่าไหร่นะครับชาร์จเข้าหรือไม่นะครับ อย่างตัวนี้ผมก็เอามาจากโน้ตบุ๊กเหมือนกันนะครับเอามาใส่ในเจ้าปืนกาวร้อนนะครับ ปืนกาวร้อนนะครับตัวนี้ทำเป็น 2S นะครับเป็น8โวลต์นะครับ4 7 3.7คูณ2นะครับ เป็น 7.4 โวลต์นะครับตัวนี้ก็ ใช้การได้ดีนะครับเปิดประมาณสัก ไม่ถึงนาทีนะครับประมาณสัก20วิก็ร้อนแล้วนะครับตัวนี้ ซื้อมาก็ไม่กี่บาทหรอกครับต้องมาโมหรือไส้ในออกแล้วก็ ใส่ถ่านเข้าไปก็ใช้งานได้นานนะครับใช้ได้นานอยู่ สะดวกดีนะครับอย่างตัวนี้ ก็เอาอุปกรณ์มาให้ดูนะครับสำหรับ ประยุกต์ใช้งานนะครับจริงๆเขาก็จะมีถ่านแบบนี้นะครับถ่านเป็นถ่านธรรมดา แบบนี้ครับอยู่ข้างในแต่ผมก็มาแกะเรียบร้อยนะครับของเขาจะเป็น 1.2 โวลต์ 4 ก้อนเหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวนี้แหละนะครับผมก็มาเปลี่ยนเป็น 8 โวลต์ไปเลยซึ่งก็แรงนะใช้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับใช้การได้ดีนะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับสำหรับ การหานำแบต ทดสอบแบตนะครับโน้ตบุ๊กนะครับแบตโน้ตบุ๊ก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบต ลิเธียมนะครับ 918650 เอาไปประกอบนะครับ การตัดสินใจหรือการทดสอบในการ วัดก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับแบตโน้ตบุ๊กนะครับ เก่าแล้วแหละนะครับโน้ตบุ๊ก ก็ตัวโน้ตบุ๊กเดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นของ ซัมซุงแล้วก็ Acer นะครับคาดว่าตัวนี้จะใช้อยู่ใน Samsung แล้วก็ตัวนี้ Acer นะครับเป็นแบตของ Sanyo นะครับ โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ